ในคลิปนี้นะทุกคนเราจะพูดถึงเรื่อง Soul Plan ก็อาจจะเริ่มจากคำถามที่เป็นปรัชญาของ ทั่วโลกเลยที่มักจะถามกันว่าเราเกิดมาทำไม ก็มีการให้คำตอบหลายอย่างในทางปรัชญาหลายๆอย่างก็อย่างเช่น เกิดมาเพื่อหาทางหลุดพ้น เกิดมาเพื่อสร้างความสุขให้กับตัวเองคำตอบก็ขึ้นอยู่กับ เราจะเลือกเชื่อไปในทางไหน แต่อันนี้ที่จะเล่าก็เป็นข้อมูลอย่างหนึ่งก็ ไม่ต้องเชื่อก็ได้ แต่ว่าให้รู้ว่ามันมีข้อมูลนี้อยู่ก็คือเป็นเรื่องของ Soul Plan Soul Plan ก็คือเหมือนกับก่อนที่เราจะลงมาเกิดเนี่ยก็อันนี้ก็จะเชื่อมโยงกับความคิดเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด เพราะว่ามีการวิจัยการศึกษาในเชิงปรจิตวิทยาหลายเรื่องเลยที่เป็นการสะกดจิตคนไข้แบบถดถอยกลับไปแล้วก็รู้ชาติที่แล้วของตัวเองว่า ชาติที่เราเคยเป็นอะไรมา นั่นก็เป็นหลักการหนึ่งทางวิทยาศาสตร์ที่พอที่จะพยายามบอกได้ว่ามันมีเรื่องของการเวียนว่ายตายเกิด ก็คือมีการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้มีชาติเดียวอ่ะก็คือจะเห็นว่าไอการศึกษาแบบนี้ส่วนมากจะเกิดที่ต่างประเทศ แล้วก็เป็นคนที่นับถือศาสนาคริสต์ที่ก็จะมองว่าชาติมีแค่ชาติเดียว แต่ว่าหลังจากที่มีการทำการศึกษาวิจัยเชิงประจิตวิทยาเนี่ยหลายหลายกรณีหลายครั้งเลยก็เห็นว่ามันน่าจะมีการกลับชาติมาเกิด คราวนี้ Soul Plan คืออะไร Soul Plan ก็คือการที่จิตนั้นเนี่ยได้ทำการ วางแผนเอาไว้ว่า จะมาหาประสบการณ์อีกครั้งหนึ่งในโลกมนุษย์ ในแนวคิดนี้เนี่ยเขาก็จะมองว่าโลกมนุษย์แห่งนี้เนี่ยเป็นสถานที่ที่มีเจตจำนงอิสระก็คือมี free will มีความรู้สึกที่หลากหลายมากกว่าดวงจิตที่ยังไม่เข้าร่างเนี่ยก็จะเป็นจิต เขาเรียกว่าจิตเดียว จิตเดิมแท้ เป็นจิตที่รวมเป็นหนึ่งเดียว หรือว่าเขาเรียกว่า หลายหลายหนึ่งก็คือเหมือนกับทุกจิตทุกอันมันรวมเป็นก้อนเดียวกัน ถ้าหลุดจากจิตในร่างกายแล้วทุกอย่างก็จะไปรวมกันในสภาวะว่างหรือนิ่ง หรือบางครั้งเนี่ยก็เรียกว่านิพพานก็คือ อยู่สภาวะนิ่ง อยู่อย่างนั้นไม่ได้มีความรู้สึกใด ๆ มีความรู้สึกเป็นสุข เป็นความรักไร้เงื่อนไข แต่ก็อยู่ในความว่างแบบนั้น ในแนวคิดของ Soul Plan เนี่ยเขาก็มองว่าจิตวิญญาณเนี่ยอยากจะออกมาหาประสบการณ์ ก็เลยมีการทำ Soul Plan มาไว้ตั้งแต่จะลงมาว่าในจิตครั้งนี้เนี่ยอยากมีประสบการณ์อะไรในโลกมนุษย์ ซึ่งก็จะสอดคล้องกับดวงชะตาของคนเราที่เวลาเราดูดวงหรือว่าดูดวงดาวเนี่ยก็จะบอกได้ว่า คนคนนี้จิตดวงนี้พอมาอยู่ในโลกมนุษย์เนี่ยตั้งแต่เกิดจนแก่เลยเนี่ยจะต้องเป็นอะไรบ้างแล้วก็จะมีการดูดวงทำนายตามดวงดาวต่างๆอะไรเงี้ยก็จะเหมือนกับว่ามีแผนการมาแล้ว มีภาพจบมาแล้ว แต่คราวนี้ด้วยความที่มองว่าโลกนี้เป็นโลกแห่งเจตจำนงอิสระ หรือว่ามี free will มันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าสมมติดวงจิต plan อันนี้มาแล้วเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ไปตลอด ก็ซึ่งสามารถเปลี่ยนแปลงได้ในขณะที่มาอยู่ในโลกนี้ด้วย free will คราวนี้ก็มีการมองว่าเอาแล้วอย่างนี้เราจะรู้ได้ไหมว่า เราจิตของเราวางแผนใดมาอะไรมาที่ก็จะมาเกิดในโลกนี้ อันนี้ก็จะมีการเชื่อมโยงกับเรื่องของ พรสวรรค์ในวัยเด็กก็คือเหมือนกับก่อนที่ดวงจิตจะมาอยู่ในร่างกายของคนเราเนี่ย อันนี้คือตามข้อมูลที่ ศึกษาในตำราแล้วก็ประสบการณ์และหนังสือหลายๆเล่มเนาะไม่ได้การันตีว่าจริงหรือไม่จริง แต่ว่าส่วนตัวก็ค่อนข้างมีความเชื่อ ประมาณเกิน 50% ว่ามีความเป็นไปได้ เพราะว่ามันไม่มีอะไรแน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่าในโลกนี้เนี่ยมีศาสนาเยอะแยะมากมาย มีความเชื่อเยอะแยะมากมาย เราไม่สามารถบอกได้ว่าอะไรคือที่สุดของความเชื่อนั้น ก็ไม่ได้จะ คือเราก็นับถือศาสนาพุทธ แต่ว่าพออ่านเนี่ยเราก็สามารถที่จะมองได้หลากหลาย ก็ไม่ได้กังขาในความเป็นพุทธ แต่ว่ามันก็บ่งบอกว่าเราสามารถที่จะเรียนรู้แล้วก็เลือกที่จะเอามันเป็นข้อมูลได้เนาะ คราวนี้ เขาบอกว่าในพรสวรรค์ในวัยเด็กเนี่ย บางคนบอกว่าเกิดจาก DNA เกิดจากยีนใช่ไหม แต่ว่าในหลายๆครั้งเลยพรสวรรค์ที่เกิดขึ้นในวัยเด็กอะ ก็จะไม่เหมือนกับพ่อแม่หรือแวดล้อมตรงนั้น คือ ครอบครัวหรือว่าแวดล้อมอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ถนัดเรื่องนี้เลย แล้วก็ไม่ได้ส่งเสริมเด็กที่เกิดมาตอนแรกด้วยทักษะนี้เลย แต่ว่า เด็กคนนี้กลับมีพรสวรรค์ตั้งแต่กำเนิด ซึ่งถ้าในมุมมองของ Soul Plan เนี่ยก็บอกว่าก่อนที่ดวงจิตเนี้ยจะมากำเนิดก็มีการวางแผนการชีวิตมาก่อนแล้วว่าอยากจะมี ประสบการณ์แบบไหน แล้วก็มีทักษะอะไรที่จะติดตัวมา แต่ตัวเองเนี่ยพอได้กลับเข้ามาในดวงจิตนี้ก็จะจำไม่ได้เลย แล้วก็จะจำไม่ได้ ก็คือเป็นเหมือนกับว่าเป็นเงื่อนไขเลยว่าถ้ามาอยู่ในโลกแห่ง free will โลกมิติ 3D ของโลกเนี่ย ก็จะไม่สามารถจำได้ เพราะว่าถ้าจำเนี่ยทุกอย่างมันก็จะไม่โอเค เพราะมันจะจำกี่ครั้งกี่ครั้งที่เกิดในชาติก่อนๆเนี่ยมันจะทำให้รู้สึกแบบสับสนวุ่นวาย แล้วก็ไม่ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆเนาะ คราวนี้ก็จะเห็นว่า ก็จะมีอันนี้ก็จะพูดถึงประสบการณ์อีกอันนึงที่มีการศึกษาก็คือประสบการณ์ NDE ก็คือ Nearing Death Experience ก็คือประสบการณ์ของคนที่ไปมีประสบการณ์ใกล้ชิดกับความตาย ส่วนมากก็คือเหมือนตายแล้วฟื้นเนี่ยเขาก็จะพูดเหมือนกันว่าพอถึงเวลาจุดนั้นเนี่ย ทุกอย่างในหัวก็จะแบบจำมาได้หมดเลยตั้งแต่เกิดจนโตจนมาถึงวันที่เขาจิตออกจากร่างเนี่ยเหมือนจำได้ทุกอย่างภายในไม่กี่วินาที ฉะนั้นเนี่ยในตำราหลายเล่มเนาะอย่างเช่นเรื่องนี้นะครับมาจาก เรื่อง Between Death and Life ของ Dolores Cannon อันนี้ซื้อเป็น e-book ไว้เพราะว่าไม่สามารถหาเล่มเต็มได้เล่มจริงได้อันนี้เป็นเล่มเต็มแต่ว่าไม่มีเล่มที่เป็นกระดาษเพราะว่ามันหมดคราวนี้เขาบอกว่า ดวงจิตเนี่ยก็จะสามารถที่จะจำได้หมดเลยตั้งแต่เกิดมาจนถึงตอนที่จิตออกจากร่างแล้วเขาบอกว่าในโลกเบื้องหลังความตายเนี่ยมันไม่มีอดีตปัจจุบันและอนาคตแต่ว่าทุกเวลาเนี่ยมันเป็น moment เป็น present moment ก็คือเป็นเวลาปัจจุบันทั้งหมดเวลานึกถึงอะไรก็ตามเนี่ยมันมาอยู่ในตอนนั้นได้ทั้งหมดเลยคราวนี้มีอีกเล่มหนึ่ง คนเขียนเป็นมะเร็งแล้วก็ตายไปแล้วชื่อแอนิต้ามูจานีเนาะเขียนเรื่อง Dying to be me ก็คือตายเพื่อจะไปเป็นฉันคือ ชื่อ อานิต้าเนี่ยโมจานี่เนี่ยเขาเป็นมะเร็งแบบระยะสุดท้ายแล้วก็ตายเลย แล้วพอเขาตายเนี่ย พี่ชายของเขากำลังนั่งเครื่องบินมา แต่ว่าเธอไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้ไม่รู้ว่าพี่กำลังนั่งเครื่องบินมา แต่พอเธอจิตออกจากร่างเนี่ยปรากฏว่าเธอเห็นพี่กำลังนั่งเครื่องบินมาหาเธอณตอนนั้นเลยแล้วก็เห็นหมอกำลังพยายามช่วยยื้ออะไรของเธอเนี่ยในเวลาเดียวกัน แล้วเธอก็ออกไปแล้วก็ไปเจอกับพ่อ ของเธอที่เสียชีวิตมาแล้ว แล้วก็เหมือนเลือกได้ว่า จะกลับมาที่ร่างกายอันนี้ไหม ซึ่งเป็นร่างกายที่เป็นมะเร็งทุกข์ทรมานมาก อานิต้าโมจานี่เนี่ยก็รู้สึกว่าไม่อยากเข้ามา เพราะว่าพอจิตออกจากร่างไปเนี่ย เธอรู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่แบบ ปลดพันธการจากร่างที่มันแย่เป็นมะเร็งเป็นโรคเจ็บปวดเนี่ย พอไปถึงพอหลุดออกไปเนี่ย เธอรู้สึกว่า มีแต่ความรักมีแต่ความสุข คือเธอรู้ทุกอย่าง เป็นความรู้สึกที่ไม่สามารถบอกด้วยคำพูดของมนุษย์ในโลกนี้ได้ เป็นความรู้สึกดี คือเอาง่ายเลย เป็นความรู้สึกที่แบบว่าไม่อยากจะอยู่ตรงนั้น ไม่ได้กลับมา แต่ว่า พอถึงจุดหนึ่งเนี่ย เธอก็รู้ว่าเธอจะต้องกลับมาเพื่อทำภารกิจบางอย่าง ก็คือเหมือนกับ soul plan ที่เธอวางไว้ตั้งแต่ต้นเนี่ยมันยังไม่ได้สำเร็จ ฉะนั้นเธอก็เลยกลับมา แล้วปรากฏว่าพอเธอกลับมาในโลกของมนุษย์เนี่ย กลับมาอยู่ในร่างกายเธออีกครั้งเนี่ย ก็คือมะเร็งที่เป็นระยะสุดท้ายเนี่ยหายไปเลยโดยอัตโนมัติจนหมอพยาบาลงงมากว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง แล้วอานิต้าโมจานี่เนี่ยก็เดินทางไปเกือบทั่วโลกเลยเพื่อไปเล่าประสบการณ์ของเธอเกี่ยวกับภาวะหลังความตายแล้วเธอได้กลับมาเธอได้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ความตายไม่ได้น่ากลัว แต่ว่ามันเป็นภาวะ มีความรักไร้เงื่อนไข แต่ว่าเธอจะต้องกลับมาเพื่อทำ soul plan ที่เธอวางเอาไว้ให้สำเร็จนั่นเอง แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งก็คือ Keeper of the Garden ของ Dolores Cannon คนเดียวกันเนาะ ก็อันนี้จะไปไกลแล้วไปถึงมนุษย์ต่างดาวก็คือว่าเธอสะกดจิตคนคนหนึ่งแล้วปรากฏว่าคนคนนี้ พูดถึงโลกที่วิญญาณอดีตชาติของเธอของคนคนนี้ไปไปมาๆก็จะพูดถึงอีกโลกหนึ่งซึ่งแบบไม่ใช่โลกมนุษย์ไม่ได้ไม่ใช่ The Earth อันเนี้ย เขาก็เลยสะกดต่อไปสะกดจิตต่อไปให้พยายามดึงภาพออกมาว่าโลกแห่งนั้นก็คือดาวดวงอื่นเนี่ยเป็นยังไงอะไรเงี้ยเนาะแต่ว่ายังอ่านไม่จบนะครับคราวนี้ประเด็นก็คือในความเชื่อในความคิดเรื่อง soul plan เนี่ยก็น่าสนใจตรงที่ว่า เหมือนกับ การเป็นอยู่ของมนุษย์เนี่ยก็คือเราเลือกมาแล้วว่าเราจะมาเพื่อทำอะไร ฉะนั้นก็ถ้าเรามองในมุมนี้เนี่ยก็เป็นข้อดีตรงที่ว่าเราก็จะพยายามค้นหาตัวเองว่าเราเนี่ยเลือกที่จะมาทำอะไร บนโลกนี้ ซึ่งส่วนมากจะเลือก มาเพื่อเผชิญประสบการณ์บางอย่าง อาจจะมีความทุกข์ความเศร้าหรือความดีใจอะไรเงี้ย ซึ่งให้รู้เอาไว้ว่าเราเลือกว่าเราอยากจะมาประสบอันนี้เองเนาะ ก็คือเหมือนกับว่าให้อยู่กับปัจจุบันแล้วก็พยายามที่จะเข้าใจมัน เพราะว่า พอตอนที่ก่อนเลือกมาเนี่ยคือจิตที่เป็นหลายหนึ่งเนี่ยคือไม่ได้มีประสบการณ์อะไรนอกจากความว่างเราก็อยากจะเข้ามา ซึ่งส่วนมากเนี่ยก็จะมีการวางแผนมาแล้วว่าเราจะมาทำอะไรในโลกนี้ ฉะนั้น เป้าหมายสูงสุดของ Soul Plan เนี่ยก็จะเห็นว่าการทำ Soul Plan ก็คือว่าหาให้เจอว่าเรา มาที่โลกนี้เพื่อทำภารกิจอะไรต่อโลกนี้ แล้วก็ทำมันให้สำเร็จก็จะบรรลุอย่างที่เราตั้งใจวาง Soul Plan เอาไว้ก่อนที่จะมาเกิดในโลกมนุษย์นั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นคำศัพท์คำว่า Soul Plan ที่อาจจะเคยได้ยินแล้วว่ามันว่าเคยได้ยินแว่วๆมาแต่ยังไม่ได้รู้ว่ามันเป็นยังไง ฉะนั้นเนี่ยสุดท้าย Soul Plan มันก็จะยากเพราะว่าเราจำไม่ได้ พอเรามาอยู่ในโลกนี้เราจำไม่ได้อีกอย่างหนึ่งโลกเป็นโลกที่มี free will มันก็เลยมีเจตจำนงอิสระไปอีกที่จะทำให้เราไม่รู้ว่าอะไรว่าที่ Soul Plan ที่วางไว้คืออะไร นอกจากจะจำไม่ได้แล้วมันยังไหลไปตามเจตจำนงอิสระอีก ฉะนั้นก็อันนี้ก็คือคำศัพท์ Soul Plan ที่ทุกคนน่าจะเข้าใจมากขึ้นนั่นเอง